จะสยบเจ้าม้าป่าพยศคันนี้ Ford Mustang ด้วยโปรแกรมอะไร ไปชมกันครับ จะถูกจะแพงขอแดงไว้ก่อน แต่แดงแรงฤทธิ์คันนี้มาพร้อมการขัดแบบจัดเต็มครับ มีการขัดเต็มระบบขัดปรับผิวส้ม หรือที่รู้จักก็คือขัดแบบ Mirror Finish ให้เงาเป็นกระจกก่อนนะครับ แล้วทำการเคลือบเซรามิกทั้งคันด้วยเซรามิกที่ดีที่สุดเช่นเดียวกันครับ Premium Super Resin มาพร้อมนวัตกรรมล้ำๆครับ สามารถรักษาริ้วรอยได้ด้วยตัวเอง เมื่อเจอความร้อน เมื่อเงาขีดสุดแล้วก็ต้องปกป้องขีดสุดเช่นเดียวกัน เราจึงเรียกฟิล์มใสกันรอย APF รุ่น Luxury ซึ่งมาพร้อมนวัตกรรมล้ำๆเช่นเดียวกันครับ สามารถรักษาริ้วรอยได้ด้วยตัวเอง ทันทีโดยที่ไม่ต้องรอความร้อน หรือที่รู้จักกันเป็นประจำก็คือ Instant Healing นั่นเอง ถ้าชอบงานแบบนี้ครับ Albatros ทั้ง 3 สาขา พร้อมให้บริการท่านแล้ว 1. ลาดพร้าว 80 แยก 22 2. นนทบุรี ซอยวราประดุก และ 3 โคราชตัวละ 2 พร้อมให้บริการเพื่อนๆ แบบขีดสุดแล้ว Ford ดุดันไม่เกรงใจใคร